สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้เรามาอยู่กันที่ EP ที่ 19 นะพี่นะ น้องก็ได้พระมา 1 ชุดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยที่พระสมเด็จละกันพี่ พระสมเด็จองค์แรกนะคะ มาดูพระสมเด็จองค์แรกกันนะคะ วันนี้ก็ได้พระมาหลากหลายหน้าตาเลยนะพี่นะ ชุดนี้ได้มาหลากหลายเลยนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะ องค์ละ 200 บาทพี่ พระสมเด็จองค์ละ 200 บาทนะคะ ให้ดูด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ให้ดูด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ องค์ละ 200 บาทนะ องค์ที่ 1 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 2 องค์ที่ 2 องค์นี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องเนื้อให้ดูกันนะพี่นะ มาส่องเนื้อให้ดูกันเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่ 2 นะคะ สมเด็จองค์ที่ 2 นะ องค์ละ 200 บาทนะพี่นะ องค์ละ 200 บาทนะคะ ให้ดูด้านหลังนะ ให้ดูด้านหลังกันเลยนะพี่นะ ด้านหลังแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์ที่ 2 200 บาท ต่อไปองค์ที่ 3 เป็นองค์นี้นะพี่นะ เป็นองค์นี้นะคะ องค์ที่ 3 องค์ละ 200 บาทนะพี่ องค์ละ 200 บาทนะคะ นี่นะ ให้ดูความสวยนะคะ ให้ดูความสวยความเก่านะพี่ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะ ได้มาไม่ทราบที่นะพี่นะ องค์นี้ 200 บาทนะคะ องค์ที่ 3 ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ 200 บาท รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 รายการที่ 4 นะ เป็นองค์นี้นะคะ องค์ละ 200 บาทพี่ องค์ละ 200 บาทนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มันต้องใกล้แค่ไหนนี่ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ หรือหนูส่องผิดข้างเหรอ นี่เห็นความคมชัดและแสดงว่าหนูส่องกล้องผิดข้างเหรอพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์ละ200บาทพอค่ะ องค์ละ200บาทพอค่ะสวยๆแบบนี้นะคะให้ดูหน้าท่านนะ ดูผิวนะพี่นะดูผิวดูใต้ฐานนี่เหมือนเขาอุดตะกรุดมาด้วยนะ ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรายการที่4นะคะ200บาท รายการที่4 200บาทนะคะรายการที่4นะ ต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5เอาเป็นพระองค์นี้ละกันเป็นพระลีลานะคะรายการที่5นะ200บาทพี่ รายการที่5องค์ละ200บาทนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ200บาทนะพี่นะ องค์ละ200บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะพี่นะ องค์ละ200บาทนะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยองค์ที่5นะคะ ต่อไปองค์ที่6เป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะใช่ไหม เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อปานละค่ะเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะพี่นะ มาส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ หลวงพ่อปาน อยู่บนไก่แบบนี้เลยนะพี่นะ องค์ละ200บาทนะคะ องค์ละ200บาทนะพี่ รายการนี้องค์ละ200บาทนะคะ อันนี้เป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะต่อไปรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ มาเป็นพระปิดตาละกันพี่ เอาเป็นพระปิดตาละกันค่ะรายการที่7นะคะเดี๋ยวมาส่องให้ดูใกล้ๆกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะอันนี้เป็นรายการที่7นะพี่นะ เป็นรายการที่7นะคะ องค์ละ200บาทนะพี่ดูความเก่านะคะ ดูความเก่าความสวยนะคะพี่พระปิดตา องค์ละ200บาทนะคะพี่ องค์ละ200บาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะให้ดูความสวย อันนี้น้องก็ไม่ทราบที่นะพี่นะ อันนี้น้องก็ไม่ทราบที่นะคะ นี่นะคะองค์ที่7นะคะพระปิดตานะ ต่อไปองค์ที่8เป็นพระสมเด็จนะพี่ เป็นพระสมเด็จนะคะได้มาแบบนี้เลยองค์ที่8นะคะ รายการละ200บาทนะพี่ รายการละ200บาทนะคะเรามาค่อยๆส่องให้ดูกันนะพี่นะ เรามาค่อยๆส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะให้ดูด้านหลัง มาให้ดูด้านหลังนะคะ องค์ละ200บาท องค์ละ200บาทนะคะ องค์ละ200บาทนะพี่นะ นี่นะคะ องค์ละ200บาท ต่อไปรายการที่6หลวงพ่อเกษม ครูบาเจ้าเกษมนะคะ เดี๋ยวมาส่องให้ดูกันนะคะ เหรียญนี้ขอแค่200บาทพอพี่ เหรียญนี้ขอแค่200บาทพอ ให้ดูความสวยความเก่าของเนื้อเหรียญนะพี่นะ บล็อกสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ ถูกใจไหม หลวงพ่อเกษมนะคะ ครูบาเกษมนะ ส่องหน้าให้ดูนะคะ ส่องหน้าส่องผิวพระให้ดูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ เป็นรายการที่ 9 นะพี่นะ ด้านหลังเป็นรูปสิงห์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปสิงห์แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 9 นะพี่ ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ 200 บาท เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ละ 200 บาท รายการที่ 10 นะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะพี่นะ มาส่องให้ดูเนื้อหลวงพ่อท่านกันใกล้ๆนะคะ นี่นะ ดูหน้า ดูหน้าดูผิวท่านนะพี่ ดูหน้าดูผิวท่านนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 10 นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไง แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมน้องได้เลยนะพี่ แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ อันนี้ 200 บาทรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนเดิมพี่ รายการที่ 11 เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูด้านหลังนะพี่นะ ให้ดูด้านหลังด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะ มาส่องใกล้ๆให้ดูกันนะคะ มาส่องใกล้ๆให้ดูให้ชมเนื้อกันนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบปีไม่ทราบพศนะ ดูให้ถูกใจนะพี่นะ พี่ดูให้ถูกใจนะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะ เนื้อสวยๆแบบนี้ชอบไหมอ่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้ชอบไหม รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้รายการที่ 11 ต่อไปรายการที่ 12 200 บาทพี่200 บาทค่ะรายการที่12นะคะ พระสมเด็จแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูคราบความเก่านะคะดูคราบความเก่านะพี่นะ นี่ค่อยๆดูค่อยๆส่องให้ดูกันเลยนะคะพี่ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อความเก่าของท่านกันเลยนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะพี่นะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะส่องให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้รายการที่12นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นพระรูปหล่อพระพุทธชินราชใช่ไหมพี่องค์นี้ เหมือนพระพุทธชินราชเดี๋ยวดูนะใช่ เป็นพระพุทธชินราชนะคะรูปหล่อแบบนี้ นี่นะคะ ให้ดูความสวยความเก่านะคะพี่ปีไหนน้องไม่ทราบนะพี่นะ ปีไหนน้องไม่ทราบนะคะแต่จมูกท่านยังสวยสวยอยู่เลยพี่ จมูกท่านยังสวยอยู่เลยนะ นี่นะคะให้ดูด้านหลังนะพี่นะ ให้ดูด้านหลังนะคะ แล้วก็ใต้ฐาน สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเอาไปเลย200บาทพอพี่200บาทพอนะคะรายการที่13นะพี่นะ ต่อไปรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะเอาเป็นหลวงปู่โต๊ะ เอาเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นยันแบบเมื่อกี้เลยนะพี่นะมาส่องหน้าให้ดูกันชัดๆนะคะหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหน้าท่านคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่14 200บาทพอค่ะ รายการที่14ขอ200บาทพอค่ะพี่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะคะ อันนี้เป็น รายการที่14นะคะต่อไปรายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15 200บาท นี่นะคะ นี่นะคะรายการที่15องค์นี้ เป็นรายการที่15 200บาทพี่ องค์ละ200บาทนะคะรายการที่15นะพี่นะ เรามาส่องเนื้อให้ดูกันเลย เรามาส่องเนื้อให้ดูกันช้าๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่15นะ200บาทพี่200บาทค่ะ ต่อไปรายการที่16รายการที่16เอาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่16นะพี่นะมาส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูกันนะคะ นี่นะพี่รายการที่16นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลังแบบนี้นะคะ รายการที่16นะคะต่อไป รายการที่17รายการที่17มาดูพระเนื้อดินกันต่อนะพี่นะ รายการที่17อันนี้เหมือนเขาฝังอะไรเข้าไปด้านในอะพี่ อันนี้เป็นรายการที่17นะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะดูความเก่าความสวยของเนื้อ องค์พระท่านกันเลยนะพี่นะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะมีปั๊มตาลายนิ้วมือแบบนี้เลยนะพี่นะ มีปั๊มตาลายนิ้วมือแบบเมื่อกี้เลยนะคะ นี่นะคะหน้าแบบนี้นะองค์ที่17นะคะ200บาท องค์ที่17นะคะ200บาท ต่อไปหลวงปู่ทวด อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ มาส่องให้ดูกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะองค์ที่18นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่18นะ200บาทค่ะ องค์ที่18นะคะองค์ละ200บาทพี่ ยังเห็นอักขระยันต์อยู่นะพี่นะ เขียนชื่อหลวงพ่อชัดเจนนะคะวัดช้างให้หลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นรายการที่18นะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่18นะคะนี่นะพี่นะ หลวงปู่ทวดนะคะต่อไปรายการที่19รายการที่19นะคะขอองค์ละ200บาท ตอนนี้ยังอยู่ที่องค์ละ200บาทนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่19นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงนะพี่นะ เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงนะคะองค์ละ200บาทพี่ องค์ละ200บาทนะคะท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินนะพี่นะหลวงปู่สวงท่าน นี่นะคะท้าวเวสองค์ที่ 19นะคะ องค์ที่19นะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่20ต่อไปเป็นองค์ที่20เอาเป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะพี่นะ แต่คนละเนื้อนะคะ แต่เป็นคนละเนื้อนะพี่นะ ขอแค่200บาทพอค่ะ ขอแค่200บาทพอนะพี่นะ นี่นะคะ ให้ดูความสวยนะพี่นะ ให้ดูความสวยของท่านนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะพี่ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆดูความสวยของท่านไปนะพี่นะ นี่นะคะ องค์ละ200บาทนะพี่ รายการที่20นะคะ รายการที่20นะพี่นะ รายการที่20นะคะ ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์ละ200บาท รายการที่20ค่ะ ต่อไปรายการที่21รายการที่21มา ต่อกันที่องค์หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ องค์หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่21นะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดู เนื้อดูหน้าดูหน้าพระนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ส่องให้ดูเนื้อดูหน้าพระกันนะคะ องค์หลวงพ่อเดิมนะ องค์หลวงพ่อเดิมนะคะส่องให้ดู ค่อยๆดู ค่อยๆดู ค่อยๆตัดสินใจนะพี่นะ ความสวยของท่านนะคะ อันนี้เป็นรายการที่21นะพี่นะ 200บาทพอพี่ รายการนี้ขอ200บาทพอค่ะ ต่อไปรายการที่22 22เอาเป็นพระคุณแผน 22เอาเป็นพระคุณแผนนะกันค่ะ องค์ละ200บาทนะพี่นะ องค์ละ200บาท เดี๋ยวเรามาให้ดูความเก่าความสวยของพระองค์คุณแผนองค์นี้กันเลยนะพี่นะ เรามาส่องให้ดูความสวย ความเก่าของเนื้อคุณแผนองค์นี้กันเลยนะคะ นี่นะพี่นะ นี่นะคะ เห็นคราบเป็นแบบนี้เลยนะพี่ เป็นคราบเป็นอะไรแบบนี้เลยนะคะ พระคุณแผนนะพี่นะ พระคุณแผนนะคะ นี่ ส่องให้ดูให้เห็นความสวยของเนื้อพระท่านเลยนะพี่นะ ส่องให้ดูให้เห็นความสวยของเนื้อพระท่านเลยนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูนะพี่นะ พี่ๆลองดูลองตัดสินใจได้นะ อันนี้เป็นองค์ที่22นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์น้องมาได้เลยนะพี่นะ ภาพไม่ชัดขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์น้องมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 เอาเป็นพระลีลานะพี่ เอาเป็นพระลีลา อันนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะพี่นะดูเนื้อดูความสวยความเก่าของท่านแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นพระลีลาองค์ที่ 23 นะคะ น้องขอแค่ 200 บาทพอพี่ 200 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้เลยนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 รายการที่ 24 เอาเป็นองค์นี้ละกันพี่ เอาเป็นองค์นี้ละกันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะที่ระลึกวันเสาร์5นะคะ มาส่องให้ดูกันนะคะ มาส่องให้ดูกันนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูกันชัดๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ที่ระลึกวันเสาร์5นะคะ อักขระยันยังชัดเจนอยู่นะพี่นะ อักขระยันยังชัดเจนอยู่นะคะ นี่นะพี่นะ ให้ดูด้านหลังด้วยเลย ให้ดูด้านหลังด้วยเลยนะคะ แบบนี้เลยนะพี่ องค์ที่ 24 นะคะ 200 บาท ต่อไปองค์ที่ 25 องค์ที่ 25 ขอ 200 บาทพี่ องค์ที่ 25 ขอ 200 บาทนะคะ ถ้ามีโปรน้องบอกมีโปรเลยนะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะมีโปรมาให้นะพี่นะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 25 นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 25 หลวงพ่อเงิน แบบนี้เลยนะพี่ หลวงพ่อเงินแบบนี้เลย องค์ละ 200 บาทพอค่ะ องค์ละ 200 บาทพอนะพี่นะ เดี๋ยวมา เนี่ย มีเขียนคำว่าดีอยู่ด้านหลังด้วยนะพี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ทำไมวันนี้ส่องกล้องไม่ค่อยชัดเลยนี่ นี่ มาค่อยๆส่องค่อยๆดูกันอย่างช้าๆนะคะ มาค่อยๆส่องค่อยๆดูกันอย่างช้าๆนะพี่นะ นี่นะคะ องค์หลวงพ่อเงิน องค์นี้ส่องไม่ได้วิ ยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมน้องมาละกันนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 25 นะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระรีราเม็ดขนุนแบบนี้เลยนะพี่นะ เห็นเขาเรียกมานะพี่ เห็นเขาเรียกมา ส่องให้ดูหน้าพระกันชัดๆนะคะพี่ เมื่อกี้หลวงพ่อเงินองค์เมื่อกี้เป็นอะไรทำไมส่องไม่ติด เรามาส่องหน้าพระให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นพระรีรานะพี่นะ เป็นพระรีรานะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลย องค์ละ200บาทพอค่ะ องค์ละ200บาทพอค่ะพี่ สำหรับรายการนี้นะคะ 200บาท ต่อไปเป็นตะกรุดนะพี่นะ เป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ มาส่องให้ดูนะคะ มาส่องให้ดูนะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าหนังอะไรนะ ลองเลือกลองดูนะพี่นะ พี่ลองดูได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ชิ้นละ200บาทค่ะ ชิ้นนี้ ชิ้นละ200บาทพอค่ะ แบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่27นะคะ รายการที่27นะ ต่อไปเป็นรายการที่28รายการที่28เป็นหลวงพ่อปานแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นควายได้เลยนะพี่ น้องไม่มั่นใจนะพี่นะ ดูตามรูป ดูตามรูปได้เลยนะ เดี๋ยวมาส่องเนื้อให้ดูกันนะคะ องค์ละ200บาทนะพี่นะ องค์ละ200บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ200บาท รายการที่28นะคะ อันนี้เป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29ได้มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ หลวงพ่อหวันนะ องค์ละ200บาท พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ องค์ละ200บาทนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระใหม่นะพี่ หน้ายังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อหวันนะพี่นะ องค์ละ200บาท รายการที่29นะคะ ต่อไปรายการที่30รายการที่30เอาเป็นองค์นี้ละกัน พระสมเด็จนะพี่นะ เอาเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่30นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกศชัยโยเหรอพี่องค์นี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาส่องให้ดูกันนะคะ มาส่องให้ดูกันนะคะพี่ นี่นะคะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ200บาทเองนะพี่นะ องค์ละ200บาทเองนะคะ สำหรับรายการที่30นะพี่นะ200บาทนะพี่นะ รายการที่30นะคะ นี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวน้องขอจบ EP นี้แค่เท่านี้ก่อนนะพี่ ยังไงพระอีกชุดหนึ่งฝากติดตามไว้ด้วยนะ อันนี้ก็30รายการแล้วนะพี่นะ อันนี้ก็30รายการแล้วนะคะ เดี๋ยวฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะพี่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ เดี๋ยวน้องจะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ